คือของที่หาบลงมาครับผม หาบลงมา หาบมารอเจ้าของเพิ่นติครับลุง
ครับ รอเจ้าของเพิ่นมารับสัมภาระแล้ว
โอ้ นี่ติ โอ้
ได้กลับครับ
โอ้ นี่ติ เพิ่นก็ทยอยมาเอาซะนี่ติ
เพิ่นลงมาฮอดเพิ่นก็มาเอาจังซี่แหละครับ
เฮาก็มารอเพิ่นอยู่นี้
ครับ มารอเพิ่นอยู่นี่
โลเท่าใดนะครับลุง
โลละ 30 ครับ
ลง 30
ขึ้น 30
ขึ้นก็ 30 ลงก็ 30 เท่ากัน บัดขึ้นบ่เมื่อยกว่าติ
ก็มันก็ดีคนละอย่างครับ
<laughs>
บัดลงหนักกว่า แต่ว่ามันฮอดเร็วกว่าครับ
โอ้ มันแล่นลงลิดๆ
ครับ มันเข้ายาวได้
ได้มื้อละจักเที่ยวเนี่ยครับลุงนะ
โอ้ มื้อละเที่ยวครับ บ่ได้ซุมื้อหรอกครับ แต่หมุนเวียนกันตามรอบครับ
เออ คือคนเที่ยวไม่เยอะ
ครับ อย่างนี้เหรอครับ หมุนเวียนกันครับ
คันนักท่องเที่ยวหลายนี่ได้มื้อละจักเที่ยว นักท่องเที่ยวหลายนะ
บางเที่ยมันแล้วแต่โอกาสครับ มันบางเที่ยก็ได้สองเที่ยวก็มีอยู่ครับ ป๊าด แต่ว่าโดนๆ ได้ คนหลาย
มื้อเดียวขึ้นลงสองเที่ยวนะ
ครับ
ป๊าด
ฮอดถึงพุ้นแต่เช้าจังซี่ เฮาก็ตีกลับลงมา คันมีของเหลือเฮาพอขึ้นได้จังซี่ ตะเว็นยังสูงอยู่จังซี่ เฮาก็ขึ้นไปใหม่
ป๊าด เมื่อยบ่ลุง
เมื่อยครับ
<laughs> อายุเท่าใดแล้วนี่นะ
โอ้ อัน 57 แล้วครับ
57 แล้วขึ้นลงสองเที่ยวแบกของได้เซยอะ
ครับ อายุหลายกว่าผมนี่ก็ได้ครับ
อายุหลายสุดนี่จักปี
60 กว่าครับ
60 กว่า
70 ก็มีแล้วครับ
70 ก็มี
ครับ
ป๊าด อยู่บ้านไหนเนี่ยครับลุง
อยู่บ้านนาโกนี่ครับ ตำบลศรีฐานนี่แหละ
ส่วนใหญ่ลูกหาบนี่เป็นคนไทนาน้อยนาโกนี่ติ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เพิ่นแต่ก็รับตั้งแต่คนพื้นที่ครับ
โอ้ เขาเป็นกลุ่มเหรอครับผม
ครับ
เป็นกลุ่มลูกหาบเหรอครับ
ครับ
อายุน้อยสุดนี่จักปีนี่นะ ผู้บ่าวน้อย
อายุน้อยสุดก็ 11 12 ปี
11 12 ก็มาหาบแล้ว
ครับ
ป๊าด เก่งแต่ว่า 11 12 ก็มาหาบแล้ว
ครับ
ป๊าดโธ่
ไปบางทีนะ เด็กน้อยก็หาบมาได้ 30 กิโลอยู่เลยแล้วครับ
30 กิโล โลละ 30 บาท
ได้ 900 บาทอยู่
900
ครับ
โอ้ย โอ้ แต่ก็เมื่อยย่างตายเนาะ
ครับ
30 กิโลพี่น้อง โอ้ แต่ย่างซื่อๆ ก็เจ็บตายเนาะเฮ้ย เริ่มขึ้นแต่จักโมงนี่ครับลุง
ก็แล้วแต่ได้สัมภาระตอนไหนครับ
เพิ่นเปิดให้จักโมงนี่ เปิดขึ้นนะ
6 โมงครับ
6 โมง
ครับ
6 โมงก็มารอรับของตรง รอรับของตรงนี้
คันมื้อใดคนเพิ่นนี่มาได้จังซี่ เพิ่นก็เปิดตั้งแต่ตี 5 พุ้นแล้วครับ หน้าเทศกาลครับ
แล้วสมมุติเขาเฮ็ดกระเช้าเด้ ลุงคิดว่าเท่าใดบัดนี้
ผมก็บ่ได้ต่อต้านเลยล่ะครับ
เออ ก็เฮ็ดกระเซ้าก็ไปเฮ็ดแนวใหม่ซินี่ติ
ครับ ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าเฮานั่นแหละครับ ต้องทำการเกษตรอย่างอื่นไป ทำมาหากินอย่างอื่น
ปกติก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่แล้ว
ครับ
ว่างก็มา
ครับ
แบกซะนี่ติ
ช่วงหน้านี้คือว่าเฮาแล้วไร่แล้วนาเฮาแล้ว เฮาก็บ่ได้มาหาบ
คันสิเฮ็ดกระเซ้าก็บ่มีปัญหา
ก็บ่มีปัญหาครับ
ครับผม เฮาก็มีอาชีพสำรองของเฮาอยู่เนาะ
ครับ
สุดยอดครับ ลุง สุดยอด ขอบคุณครับคุณลุง ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้คือชีวิตลูกหาบพี่น้อง หาบลงมาก็รอลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับผม
ใช่ไหมครับ
นี่หม่องจุดรับส่งของนะ เพิ่นก็ลงมารับเอาอยู่นี้